ธนาคารไทยพาณิชย์จัดงานสัมมนาเคล็ดไม่ลับสู่ความสำเร็จปี 5 ปลดล็อกนวัตกรรมต่อยอดธุรกิจ โดยมีนายยนต์โภคทรัพย์ กรรมการผู้จัดการใหญ่กล่าวเปิดงาน ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME สามารถพัฒนาทักษะและนำนวัตกรรมมาช่วยต่อยอดธุรกิจ ให้มีความแปลกใหม่เทียบเท่าผลิตภัณฑ์ชั้นนำระดับโลก
สำหรับ SME SCB Success ตอนที่ 5 นะครับในเรื่องของการปลดล็อกนวัตกรรมต่อยอดธุรกิจ งานในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการ SME นะฮะที่จะกลับไปคิดถึงธุรกิจตัวเอง แล้วปลดล็อกสร้างนวัตกรรมให้กับผลิตภัณฑ์ตัวเอง แล้วผมมั่นใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจ SME ของท่านเดินได้ไปในอนาคตข้างหน้าครับ